หลบไป โอ้ย เฮ้ย
เข้าไปดิ คุกเข่า คุกเข่า คานมา นวดตีนให้หน่อย เร็ว นวดให้มันแรงๆหน่อยดิ สูงขึ้นมาอีก แรงอีกหน่อยดิ
ถ้าใครอยากเจอคุณสงสัยมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ
จริงๆดาวมาดักรอคุณค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
นี่คุณดาวกำลังจะทำสวนเหรอครับ
อ๋อค่ะกำลังจะปรับปรุงสวนข้างบ้านนะคะว่าจะหาไม้ดอกเล็กๆแล้วก็ทำซุ้มน้ำตกไว้นั่งเล่นนะคะ
อืม อ๋อมะรืนนี้น้องที่ออฟฟิศผมชวนไปเดินสวนคุณดาวสนใจไปเดินเล่นดูต้นไม้กับผมไหมครับ
ก็น่าจะดีมั้งคะ แล้วไปกันกี่โมงอะคะ
ผมว่าจะออกสายๆหน่อยอะครับสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณเนี้ยครับ
โอเคค่ะ งั้นดาวขอติดสอยห้อยตามด้วยนะคะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผม confirm เรื่องเวลากับสถานที่อีกทีนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ตามสบายค่ะ
จินปวดหัว ขอนอนก่อนนะคะโทษ
ผีกะตระกูลเหรอวะ สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus Laurier Soft and Safe ตื่นมั่นใจไม่ต้องเช็ค
คุณดาวสรุปเปลี่ยนใจเหรอครับเนี่ย
ค่ะ นี่เห็นแต่ว่าเดินตามมาตั้งแต่ไกลเลยนะคะ เห็นแฟนพี่ชานนท์เนาะ
เอ๊ะเป็นไง น่ารักปะ
แกเอารูปกับคลิปวิดีโอของฉันไว้ที่ไหน